ครับก็สวัสดีครับวันนี้สามล้อการเกษตรกระบี่นะครับ ก็จะมา บอกสเปคคร่าวๆของคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้เป็นรถ Yamaha นะครับ เอ็ม ที ศูนย์สาม เอ็ม ที ศูนย์สาม นะครับ เครื่อง สามร้อยซีซี อ่าเอามาทำสามล้อ เนื่องจากรถไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็ จอดทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ก็เอามาสร้างเป็นสามล้อ จุดประสงค์เพื่อ เข้าสวนงานโชว์งาน รถแห่พวกนี้ครับ ดูว่าทำไมถึงเป็นรถแห่เพราะมีหนึ่งหลังคานะครับ เสริมหลังคาเข้าไป มีกระบะกระบะมีที่นั่ง ครับมาดูข้างนอกกันก่อน ตัวนี้ครับ กระบะเป็นกระบะมีที่นั่งนะครับ ตัวนี้ ไซส์ก็จะใหญ่กว่าปกตินิดนึง ขยาย กระบะ ความยาวเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ ความกว้างเท่าเดิมครับแปดสิบ ข้างในเจ็ดสิบห้า ความสูงเพิ่มเป็นสี่สิบ ที่นั่ง ที่นั่งทรงสูงนะครับตัวนี้ ไว้สำหรับงานโชว์โดยเฉพาะครับงานนี้ ครับ พื้นกระบะปูด้วยไม้นะครับ สีสวยๆกันเลย ครับ ทรงกระบะกระบะก็เป็นกระบะ กั้นทึบด้านล่างนะครับ ขึ้นมาประมาณสิบห้าเซนนะครับ ขึ้นมาข้างล่าง กันของตกของอะไรพวกนี้ ครับ มาดูส่วนของ งานเกียร์งานเพลานะครับ เกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ฝากนะครับ เกียร์ฝากมีสโลเรียบร้อยตัวนี้ครับ ก็มีการ ดัดแปลงเกียร์ครับ ชุดเกียร์พวกนี้ ติดตั้งพักเท้าส่วนหน้าครับ พักเท้ามีพักเท้าหมดครับ มีกันครับ มีการ์ดกัน ตัวของยอย มีการ์ดกันเรียบร้อยนะครับ ระบบเบรกก็เป็นเบรกน้ำมันนะครับ ตัวนี้ที่ใช้เป็นเพลาจีนนะครับ เพลาจีน เพลาร้อยห้ารู มาคู่กับยาง ขอบสิบสี่นะครับ หกร้อยขีดสิบสี่ดีสโตนยางไทย ครับ เพลาก็จะเป็นเพลา ลอยจีนนะครับ มีสโลหน้าเพลานะครับตัวนี้อ่า เพลากลางเป็นรุ่นใหญ่นะครับเพลากลาง อ่าครับ มาดูส่วนหน้าส่วนหน้าก็ ข้างหน้าเหมือนเดิมหมดครับ ตัดท้าย อ่าตัดท้ายตัดเบาะ หลังคา ก็เสริมเหล็กหมดนะครับตรงนี้ ใช้ได้นะ ถอดได้ทุกชิ้นนะครับ หลังคาอ่ามีถอดได้ เสาถอดได้ แยกเสาได้ อ่าครับ ข้างหลังก็เสาถอดได้หมดครับ อ่า ตรงนี้ก็รอย เสียบ ถ้าไม่ต้องการใส่หลังคาก็คือยกออกได้เลย ส่วนหลังก็คือยกทั้งเสาได้ ส่วนหน้าก็เหลือเฉพาะเสาได้ ถอดแล้วก็ยังเหลือส่วนของพี่เป็นอ่าเรียกว่าเป็นกระจกหน้าครับ ตัวนี้ก็เป็นใช้แผ่นอะคริลิก มาดัดแปลงเข้ารูป ครับ ก็ไม่ไม่โดนลมนะครับตัวนี้ ไม่โดนลมไม่โดนฝนนะครับ กันลมกันฝนได้ ช่วงหน้าก็เหมือนเดิมหมดครับ มี ตัวนี้ก็เป็นสโลหน้าเพลาครับของของจีน มีเบรกมือพร้อมครับ ระบบเบรกก็เป็นเบรกน้ำมันนะครับตัวนี้ระบบเบรกน้ำมัน เบรก ชุดเบรกชุดเกียร์ของเดิมก็เป็น เกียร์โยงเบรกโยงหมดครับแต่ว่าเน้นมาดัดแปลงใหม่หมด ก็มาสร้างใหม่ ครับใช้ได้ ดัดแปลงเหยียบง่ายครับ ระบบเดิมก็ไม่ได้ไปยุ่งเพราะตัวนี้มี เอ บี เอส ด้วย ก็สายก็เอามาล็อกไว้กับตัวรถ ก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อยก็คือเป็นตัว เอ บี เอส ที่จะมีการโชว์ของไฟเล็กน้อย ที่หน้าจอแต่ก็ไม่มีผลครับตัวนี้ อ่าครับ อ่าพิเศษตัวนี้ครับมีกล่องเครื่องมือครับ กล่องเครื่องมือกล่องเก็บสัมภาระ ใส่เครื่องมือใส่ของกินเข้าสวนเข้าอะไรพวกนี้ มีสองกล่องนะครับซ้ายขวา จัดเต็มครับ อ่า ดูรถเต็มขึ้นมาทันทีครับพอใส่ อ่า ส่วนของไฟท้ายไฟท้ายก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ทรงเหลี่ยมครับ กันโคลนก็เป็นยางหนา เขียนว่า สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับตัวนี้อ่าครับ งานสายไฟก็ เก็บเรียบร้อยหมดครับ งานไฟ เข้าล่างอ่าครับ กระบะเปิดได้อ่าด้านเดียว จะห้อยได้ถึงท้ายครับอ่า ครับ เปิดได้ขึ้นได้ ครับ ใช้มือจับรุ่นตลาดนะครับตัวนี้อ่า เสียก็ซื้อมาซ่อมเองได้เปลี่ยนเองได้ครับอ่าโอเคก็แน่น โยกแล้วแน่นครับ ตัวรถ ทีนี้มาฟังเสียงเครื่องดูนะครับตัวนี้อ่า อ่า เสียงที่ออกมาก็ไม่ได้เยอะครับตัวนี้ ครับ ดูกระเป๋าครับ ดูสัญญาณไฟข้างหลังกันก่อน อ่าเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวข้างหน้าติด ดูข้างหลัง อ่าครับ ไฟหรี่ก็ติดอยู่แล้วครับ อ่า ครับ สเปคคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับส่วนราคาก็ ขึ้นอยู่กับรถนะครับถ้าเป็นเพลาจีนพวกนี้ขึ้นอยู่กับรถขนาดกระบะอะไรพวกนี้มันก็จะสัมพันธ์กันไปหมดนะครับ อย่างกระบะถ้าเป็นเวฟก็เริ่มต้นที่ สี่หมื่นหนึ่ง นะครับตัวนี้ถ้าเป็นเพลาจีนเพลาลอยจีนนะครับแต่ตัวนี้ยากหน่อยตรงที่ว่า ต้องมาดัดแปลงชุดต่อเกียร์กับ ตัวของแกนสเตอร์ของรถเดิมนะครับ ก็เลย มีความยุ่งยากกว่าชุดที่เป็นเวฟ เป็นรถสูบนอนทั่วไป หรือถ้าเป็นสูบยืนถ้าเป็นพวก Honda ก็ยังยังยังโอเคอยู่แต่ตัวนี้คือต้องดัดแปลงหมดนะครับ ราคาติดตั้งก็เลยสูงกว่าพวกเวฟทั่วไปหน่อยนึง แต่ก็ไม่ได้สูงมากจนเกินนะครับ อ่า คันนี้ก็น่าจะจบที่ประมาณ ห้าหมื่น ครับ ไม่รวมรถ เข้าจีน ครับ ครับเนี่ยกล่องเครื่องมือ ดูเต็มดีนะครับ อ่า สนใจก็โทรมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับกระบี่ โซนกระบี่พังงาภูเก็ตสุราษฎร์ตรังฝั่งนี้นะครับอ่า กระบี่ของเราก็มีครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องวิ่งไกลเดี๋ยวนี้ครับ เรื่องฝีมือก็เข้ามาดูงานเนื้องานกันก่อนได้ครับ ดูชอบใจไม่ชอบใจ ทรงแบบไหนก็คือสามารถเลือกเองได้ ถ้าไม่พิสดารจนเกินก็คือสามารถทำให้ได้ อ่าครับอย่างตัวนี้ก็ ออกมาก็โอเคครับ ดูอ่าข้างหน้าเวลาเรานั่ง มันก็สบายครับไม่โดนแดดไม่โดนฝนไม่โดนลมครับตัวนี้ มีหลังคากันเรียบร้อย และหลังคาก็ถอดได้ด้วยถ้าไม่ต้องการใช้ก็คือถอดออกได้หมด เสาหน้า ถอดเฉพาะตัวบนออกนะตัวบนออกก็เหลือเหมือนเป็นเหมือนเป็นกาดข้างหน้าเป็นชิวหน้ากันลม ก็ได้ก็เท่ไปอีกแบบครับตัวนี้ สไตล์ chopper อ่าครับก็ขอจบการรีวิวรถเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ